อานิสงส์ของการสวดมนต์ 1. มีจิตเป็นสมาธิ เพราะขณะนั้นผู้สวดมนต์นั่งสมาธิ ต้องสำรวมใจแน่วแน่ เมื่อจิตเป็นสมาธิ ความสงบเยือกเย็นในใจจะเกิดขึ้น 2. คลายความเครียด ขณะสวดมนต์ จิตจะจดจ่ออยู่กับบทสวด สมองจะไม่คิดเรื่องที่ทำให้เครียด ทำให้อารมณ์ผ่อนคลาย 3. ทำให้บังเกิดจิตที่แข็งแกร่ง การสวดมนต์จะทำให้จิตมีกำลัง เป็นการบำรุงจิต ทำให้มีสติดี หนักแน่น ไม่อ่อนไหวง่าย การมีจิตมีสมาธิ จะมีสติอยู่เสมอ การคิดจึงอยู่บนพื้นฐานของเหตุผล ไม่มีอารมณ์มาเจือปน 4. บุญบารมีเพิ่มขึ้น ในขณะที่สวดมนต์ จิตใจย่อมปราศจากกิเลส ไม่มีความโลภโกรธหลง จึงเกิดบุญบารมี บุญบารมีนั้นเมื่อสั่งสมมากขึ้น ก็จะเป็นบุญทุนสนับสนุนมรรคผลตามที่เราต้องการ 5. ผิวพรรณสดใสมีเสน่ห์ การสวดมนต์นั่งสมาธิทำให้จิตใจของผู้สวดสดชื่นเบิกบาน จิตที่สดชื่นเบิกบาน ย่อมส่งผลให้ผู้สวดหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ผิวพรรณดีทำให้ผู้ที่พบเห็นเมตตารักใคร่เอ็นดู 6. ทำให้มีสุขภาพแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ การสวดมนต์ทำให้เกิดความสุขที่แท้จริงในจิตใจ จิตที่สว่างจะทำให้อารมณ์ผ่องใส ไม่โกรธง่าย ไม่เครียด ส่งผลให้ร่างกายหลั่งสารความสุขออกมา ร่างกายก็จะแข็งแรง จิตใจก็จะแข็งแกร่ง ไม่อ่อนไหวกับเรื่องราวที่เข้ามากระทบได้ง่าย 7. ได้อานิสงส์จากการโปรดดวงจิตวิญญาณ ผู้ที่สวดมนต์แผ่เมตตาเป็นประจำ จนมีจิตสว่าง จะเป็นที่โปรดปรานของพวกวิญญาณเร่ร่อน ที่ต้องการขอส่วนบุญ เพื่อตนจะได้พ้นทุกข์ หรือหลุดพ้นจากพันธนาการ การจองจำ ถ้าผู้สวดมีสมาธิจิตที่สูง พลังแห่งความเมตตา พลังแห่งพุทธานุภาพ จะแผ่กระจายปกคลุมไปไกล เมื่อเสียงสวดมนต์ หรืออักขระ ที่มีอานุภาพ ไปกระทบหรือสัมผัส กับดวงจิตวิญญาณใด พลังแห่งการเมตตา จากมนตรานี้ จะกระตุ้นให้ดวงจิตวิญญาณ เกิดความระลึกได้ เมื่อระลึกได้จะสามารถดูดซับพลังบารมีทั้งปวงอย่างเต็มที่ ดวงจิตที่มืดบอด ก็จะสว่างขึ้น และสามารถหลุดพ้นจากพันธนาการ การจองจำได้ในที่สุด 8. สามารถสร้างบารมี แผ่เมตตา โปรดสรรพสัตว์น้อยใหญ่ พลังแห่งการสวดมนต์แผ่เมตตา มีอานุภาพยิ่งใหญ่ สามารถส่งพลังบารมี ให้แก่สัตว์เล็กสัตว์น้อย สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย เช่น มด ยุงแมลง เมื่อเราแผ่พลังเมตตาบารมี ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายได้พ้นทุกข์ เราก็จะได้อานิสงส์ที่เกิดเป็นบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ กับตัวเรา 9. จิตใจมีเมตตา หลังจากส่งความปรารถนาดีไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นการลดละความเห็นแก่ตัว เป็นอุบายกำจัดความโกรธในใจให้เบาบาง ทำให้จิตใจ ปราศจากความโกรธ และพบกับความสุขที่แท้จริงในใจ 10. สามารถส่งบุญกุศล ช่วยคนเจ็บป่วยได้ คนป่วยที่นอนเจ็บป่วยอยู่ ก็สามารถจะได้รับพลังของการสวดมนต์แผ่เมตตาได้ โดยกล่าวว่า ข้าพเจ้าสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาในวันนี้ ขอนำส่งบุญนี้ให้ ชื่อนามสกุลผู้ป่วย จะทำให้เกิดผลดีแก่ผู้ป่วย โดยเฉพาะถ้าผู้แผ่เมตตา เป็นผู้มีบุญบารมีสูง 11 ได้รับพรจากเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาโปรดการฟังสวดมนต์มาก บทสวดมนต์ทุกบทเป็นอักขระ มีพุทธานุภาพสูง ใครได้ยินได้ฟังก็จะเกิดความสว่างไสว เกิดพลังบารมี มนุษย์ที่ชอบสวดมนต์จะเป็นที่รักที่โปรดปรานของเทพเทวดา ไปที่ไหนจะมีเทพเทวดาคุ้มครอง เทวดามีความต้องการสร้างบารมีของตนให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อเราสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตา จะทำให้เทวดาได้บารมีเพิ่ม ได้ความสว่างเพิ่ม เทพเทวดาก็ย่อมจะอวยพรให้แก่เราพบกับความสงบสุขร่มเย็น